สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาว นั่นก็คือดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีพร้อมกัน เมื่อวันที่ 28 กันยายน ปี 2566 ค่ะดาวพระพุธและดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำค่ะ การโคจรยกย้ายของดาวเนี่ยย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี โดยเฉพาะดาวพระพุธเนี่ยจะให้ผลที่ค่อนข้างรวดเร็วมากๆนะคะ และดาวพระศุกร์เองก็มีความสำคัญต่อทั้ง 12 ลัคนาราศี เป็นดาวตัวแทนของความรักความสุขและเงินทอง เรามาเช็คกันเลยค่ะว่าในจังหวะที่ดาวธาตุน้ำทั้งสองดวงทำการโคจรยกย้ายออกจากจุดเดิมในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในช่วงที่ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีพร้อมกันในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณค่ะ ในวันที่ 28 กันยายน ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา และได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปีคือเป็นทั้งเกษตราธิบดี และเป็นทั้งมหาอุดนั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์เองนะคะ ก็โคจรยกย้ายในวันเดียวกันคือ 28 กันยายนเช่นกันค่ะ ย้ายมาในครั้งนี้ได้มาเล็งกันกับดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะ ศุกร์และเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูเป็นคู่อริต่อกันค่ะ ไม่ถูกกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะนี้ช่วงที่ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ย้ายพร้อมกัน จะส่งผลทำให้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุน จะต้องคิดอะไรหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันนะคะบางคนในวันหนึ่งเนี่ยคุณต้องคิดหลายเรื่องหลายราวเลย หรือบางทีเจอเหตุการณ์หลายอย่างพร้อมกัน บางคนตั้งตัวไม่ทันตั้งรับไม่ทันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ยิ่งดาวคู่อริดาวคู่ศัตรูมาเจอกันแบบนี้ด้วยนะคะประการที่1ปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าปัญหาเหล่านั้นจะถูกแก้ไปแล้วหรือยังไม่ถูกแก้ก็ตามอาจจะถูกซุกซ่อนอยู่ใต้พรมก็ตามมันมีโอกาสที่จะกลับมาลุกลามอีกครั้งประการที่2ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีค่ะมีเกณฑ์ที่ตัวคุณหรือคนใกล้ชิดตัวคุณจะเจ็บไข้ไม่สบายโดยเฉพาะใครที่อยู่กับผู้สูงวัยนะคะในบ้านนะอาจจะมีเกณฑ์เป็นหวัดเป็นไข้หรือบางคนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลหรือรับการผ่าตัดแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะประการที่3นะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลค่ะซึ่งการเดินทางไกลตรงนี้เนี่ยระมัดระวังหน่อยนะให้ดูแลในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะระมัดระวังในเรื่องของการผิดนัดผิดเวลาสมมุติว่าคุณวางแผนไว้แล้วว่าคุณจะต้องเดินทางวันจันทร์ปรากฏว่ามีเกณฑ์เลื่อนหรือเกิดปัญหาอะไรที่มันฉุกละหุกฉุกเฉินทำให้เดินทางวันจันทร์ไม่ได้ต้องขยับไปเป็นวันอังคารหรือวันพุธก็ว่ากันไปมันจะมีอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจคุณเกิดขึ้นรวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทางเช็ครถเช็คราเดินทางอยู่ดีๆรถเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมากระทบต่อตัวคุณได้ประการที่3นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะในระยะนี้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีมิถุนในแง่ของรายรับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะรายรับยังเข้ามาเรื่อยๆเพียงแต่ว่ารายจ่ายมันค่อนข้างเยอะคุณต้องบริหารจัดการเงินให้ดีวางแผนการเงินให้ดีค่ะไม่อย่างนั้นมันจะเกิดการช็อตเงินได้ง่ายนะคะหมุนเงินไม่ทันนะมันจะเจอกับของเสียของพังได้เยอะแล้วก็มีประเด็นในเรื่องของสุขภาพที่ทำให้คุณต้องจ่ายเยอะมากขึ้นในช่วงนี้ค่ะประการต่อมาให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาค่ะบางครั้งคำพูดคำจาคุณดีอยู่แล้วแต่ว่าอารมณ์ไม่ดีก็เลยส่งมายังปากมายังการพูดมายังการแสดงออกสีหน้าท่าทางที่มันไม่ค่อยจะเป็นมิตรคนอื่นเขาเห็นเขาอาจจะไม่ค่อยพอใจได้อันนี้ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องพึงระมัดระวังค่ะทั้งหมดทั้งมวลที่สมัยได้กล่าวมาชาวมิถุนอาจจะบอกว่าโอ้โหทำไมมันมีแต่ด้านลบด้านเสียทั้งนั้นเลยด้านดีๆมีหรือไม่มีเช่นเดียวกันค่ะในแง่ที่ดีนะคะใครที่เคยมีปัญหาครอบครัวมาก่อนในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุแบบนี้คุณจะได้เคลียร์ใจกันจะได้เปิดอกคุยกันใครที่มีปัญหาอะไรจะได้แก้ปัญหาความสัมพันธ์จะปรับดีขึ้นนะคะประการต่อมาอาชีพใดที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารทุกรูปแบบการพิมพ์การเขียนการวิพากษ์วิจารณ์การคอมเมนต์อาชีพที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรนักแสดงนักร้องกรรมการนะคะทนายความ นะคะรวมไปถึงพ่อค้าแม่ขายจะมีความคล่องตัวดีมากขึ้นแล้วก็จะมีข่าวดีเข้ามาในสายงานนั้นๆด้วยนะคะในประการต่อมาค่ะใครที่ทำงานแล้วมีเกณฑ์โยกย้ายในระยะนี้คุณอาจจะได้ย้ายกลับเข้ามาใกล้บ้านคุณมากขึ้นสมมุติว่ายังไม่ได้ไปอยู่ในจังหวัดบ้านเกิดมันก็อาจจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงและไม่ได้ไกลเหมือนแต่ก่อนและอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะคือมันจะเหมือนกับว่าคุณได้หวนกลับมาบ้านหรือบางคนออกจากงานหลักงานประจำกลับมาอยู่บ้านมาทำธุรกิจที่บ้านมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านมาทำการเกษตรที่บ้านมาเปิดร้านค้าขายของที่บ้านหรือบางคนมันมีมุมที่จะใช้บ้านเป็นสถานที่ทำงานเป็นโฮมออฟฟิศนะคะใช้บ้านเป็นร้านค้าใช้บ้านเป็นที่คิดงานนะคะหรือใช้บ้านไปเป็นสถานที่ในการไลฟ์สดขายของก็ว่ากันไปคือจะมีเกณฑ์ที่ข้องเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินคอนโดบ่อยมากขึ้นเยอะมากขึ้นบางคนก็จะมีการจัดสรรปันส่วนในเรื่องของมรดกแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะในระยะนี้ได้รับข่าวดีจากคนในครอบครัวเครือญาติของคุณค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการ support การสนับสนุนจากเครือญาตินะคะใครมีปัญหาอะไรญาติพี่น้องเขาไม่ได้ปล่อยให้คุณเดือดร้อนคนเดียวนะคะเขาก็จะช่วยมาแก้ปัญหาคอยดูคอยชี้แนะแนวทางนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคุณเป็นคนที่หาลู่ทางทำเงินได้เสมอนะแต่อย่างที่สมัยบอกไปว่าปัญหาของคุณคือ อาจจะมีคนเนี่ยจ้องเอารัดเอาเปรียบคุณอาจจะมีคนจ้องมาหลอกมาลวงคุณนะคะทำให้คุณอาจจะเสียผลประโยชน์ด้วยความโลภหรือด้วยอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองที่คุณหามาได้นะคะไม่มากก็น้อยนะตรงนี้ต้องเตือนชาวลัคนาราศีมิถุนไว้เพราะฉะนั้นจะใช้เงินไปกับอะไรคิดหน้าคิดหลังให้ดีด้วยนะคะระมัดระวังคนที่อายุมากนะจะเข้ามาหลอกลวงนะคะส่วนคนที่อายุน้อยไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะแต่โดยมากแล้วตามดวงชะตาเนี่ยมักจะมีปัญหากับคนที่อายุเยอะกว่าในระยะนี้นั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ